ค่ะก็สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ นี่นะคะ พี่น้องแหนแดงที่เวลามันโดนแดดจัดๆมันจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ที่แม่บอกว่าฝั่งนาเล็กนะคะ เยอะนะคะ แต่ว่าตักไปหลายวันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำลึกต้องเอาไม้มาเขี่ยพอดีไม่มีกระชอน แบบที่ ยาวๆนะคะ ก็เลยได้ ตักยากนิดนึงนะคะ เอาอะไรเขี่ยๆออกมานะคะนี่ค่ะ แหนแดงถ้าขึ้นแล้วมันมีหญ้าปกคลุมมันก็จะเขียวสวยแบบนี้ค่ะ มีร่มๆนะคะ แต่ถ้าโดนแดดเต็มๆก็สมพอแต่เขาเรียกแหนแดงเนาะ แหนแดงทำไมเขียวอะไรเงี้ย คือมัน ไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ก็จะตักให้เป็ดนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนตักนะคะ จะยุ่งยากนิดนึงค่ะ ต้องใส่รองเท้าบูทลงมานะคะล่างมีรำมีหัวอาหารแล้วนะคะ เมื่อคืนลดหัวอาหารสอง สองถ้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยจะเพิ่มให้เขาเป็นสามนะคะ ตอนเช้าแล้วก็แหนแดงแล้วก็รำนะคะ รำสองแล้วก็แหนแดง เอ่อน่าจะประมาณ หลายกิโลอยู่นะคะ ไปให้อาหารเป็ดกันจ้า จากการให้อาหารเมื่อคืนแบบลดลงนะคะ ทำให้อาหารตอนเช้าไม่เหลือทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ออกไปเล่นน้ำข้างนอกด้วยค่ะ รอกินอาหารเพราะว่า หิวมาก หิวมากเป็นยังไงล่ะ โดนฉันดัดนิสัยแล้วพวกเธอ เวลาให้เยอะก็กินเหลือรู้ไหมว่าอาหารเป็ดมันแพงมากเลยพวกเธอนี่ แล้วพวกเธอก็ออกไข่ลดลงด้วย ได้แหนแดงมาช่วยเยอะค่ะ แต่ว่า จะให้แต่แหนแดงกับรำไม่ได้นะคะ พี่น้องมันก็ต้องให้อาหารเป็ดเสริมเขาด้วยนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากนะคะ ถ้าเสียง ลมดังกว่าเสียงอาแม่ก็ขออภัยด้วยนะคะ กรมอุตุว่าลมเข้าอากาศจะเย็นสบายโอ้นี้เย็นคือลมเย็นกว่าเมื่อวานแล้วค่ะ เมื่อวานเขาเพิ่งเริ่มนิดๆก็ดีนะคะ จะได้ไม่ร้อนเวลาไปตัดหญ้าหรือทำธุระอะไรตามทุ่งนานะคะ ได้ลมมาก็โอ้สดชื่นหน่อยนะคะ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปให้ขาวแล้วเร็ว แล้วก็เป็ดที่เจ็บขานะคะ พยายามมองมองดูนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เป็ดเจ็บขา ตัวไหนเนาะ ต้องให้เขาเดินให้ดูนะคะ เจ้าตัวนี้ ยังเจ็บขาอยู่ข้างหนึ่ง ไม่ได้ให้ยาหลายวันนะคะ มีมีตัวหนึ่งได้สามวัน มีตัวหนึ่งได้วันหนึ่งเพราะจับไม่ทันนะคะ พอเขาไม่ได้เจ็บมากเขาก็เดินเร็วนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ เวลาเป็ดเจ็บขามีก้อน คล้ายๆเนื้องอกอยู่ที่ฝ่าเท้านะคะ ไม่รู้เขาเรียกโรคอะไรนะพี่น้อง แล้วเขาก็จะเดินกระเพกกระเพกหรือบางทีก็ เดินแทบไม่ไหวนะคะ ก็ได้เจ้าตัวยาอะไรที่ยังไม่เอา ตัวนั้นไปอยู่ในน้ำแต่เมื่อไหร่ ที่ยังไม่ให้ ในคลิปก่อนๆนะคะ ไปดูนะคะ ยาแม่ก็จำไม่ได้แล้วสมองเอง memory เต็มแล้วนะคะ เจ้าตัวปัญหานี่นี่ ถ้าจะไปเก็บไข่ก็จะโดนมันจิกมัวแต่ให้อาหารเป็ดอยู่นะคะนี่ แล้วก็มาแอบทำอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยทุกวันเลย พี่น้องฟังเสียงหายใจ ดูอีนางดำมัน แล้วแม่ก็ต้องถอยก่อนนะคะ ยังเก็บไข่ไม่ได้นะคะนี่ โอ้ยแม่เจ้าเอ้ยวันๆมีแต่เรื่องกับเป็ดอยู่นี่แหละ ฉันไปก่อนก็ได้งั้นเธอ นี่หิวจัดไม่ยอมออกนะคะ กินเสร็จแล้วออกมา ส่วนไข่เป็ดยังเก็บไม่ได้นะคะ เจอเจ้าดำยึดพื้นที่นะคะ เก็บขาเห็นแล้วนะคะนะ ตัวที่เดินไปตัวที่สี่ ก็ตอนนี้มีตัวเจ็บขาน่าจะตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียว ยังเดินกระเพกกระเพกอยู่ เดินไม่เป็นทรงเป็ดเท่าไหร่นะ นี่ก็ขึ้นนะคะ แต่ยังไม่เยอะพอนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาหนาๆก่อนนะคะ ค่อยค่อยมาตัก พี่ชายเขาเอามาหว่านหว่านไว้อะค่ะ ที่มันก็โดนปลากินจนถ้าปลากินจนอิ่มไม่เหลือเออไม่ไม่ไหวแล้วมันถึงจะเติบโตได้เร็วนะคะ เดินออกแป๊บหนึ่งน่าจะกลับไปกินอาหารต่อนะคะ ดูทรงทางโน้นก็ยังไม่มา โน่น เสียงแอบแอบแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนเขานะคะนี่ ตัวเดียวนะคะ ที่วิ่งไปนี่นะคะ ตัวผู้ตัวหนึ่ง เพื่อนกลับก็กลับตามแล้ววันนี้ อืม ลมเย็นสบายมั้งเลยไม่อยากลงน้ำกลัวหนาวบ่ ฮะเจ้าเป็ด พวกเธอกลัวหนาวเหรอ มันไม่ได้หนาวเลย มันแค่ดีขึ้น เออ จะหนาวกี่โมง จะหนาวกี่นาที จะหนาวกี่วันยังไง ดำมันร้ายนะคะ มันไม่ยอมออกจาก ที่วางไข่เลย เนี่ยค่ะ ต้องต้องเอาไม้มาเขี่ยออกนะมันสายแล้วไม่ยอมไม่ได้เก็บไข่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไข่เป็ดอารมณ์ดี นี่จ้า ไข่ไว้แบบนี้นะคะ เก็บจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็จ่ายเงิน ตัดหน้ามาแล้วเนี่ยญาติอ่ะ เขาจองตั้งหลายแผง บอกเอาก่อนจ่ายเงินแล้วเอา เฮ็ดจังใดละทีนี้ เอ้ยเนาะ ห้าแล้วนะคะหารกระสอบสี่เก้าเก้านะคะก็ก็ตีไปว่าห้าร้อยแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งจะต้องมีค่าหัวอาหารกับรำหกร้อยนะคะ ประมาณได้เจ็ดวันนะคะ แต่มันก็ ไม่ ถือว่าอาหารเป็ดแพงนะคะ เป็ดมันเป็นสัตว์ที่กินจุกินเยอะกินได้ทั้งวันนะคะ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงแบบ นิดๆหน่อยๆแล้วขายไม่คุ้มนะคะถ้าเลี้ยงไว้กินนะได้นะคะ สามฟองแล้ว เดี๋ยวต้องไปคัดไซส์ใหญ่ให้เขาเลยค่ะแผงร้อยหกสิบ สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ฟองนะคะ ยี่สิบสี่วันก่อนก็ยี่สิบสี่วันนี้ก็ยี่สิบสี่ไอ้มัวแต่ทะเลาะกับเจ้าดำนับไข่เป็ดผิดนะคะได้ยี่สิบห้าฟองนะคะ ช่วงนี้แม่ก็ใช้ อาหารเป็ดมันมีสองราคาเนาะห้าร้อยสามสิบกับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะตอนนี้ก็เลือกใช้สี่เก้าเก้านะคะไข่เป็ดฟองใหญ่ๆก็มีหลายฟองอยู่นะคะก็ได้ยี่สิบห้าฟองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปขึ้นด้วยนะคะลาไปกับ อากาศลมเย็นๆสบายๆนะคะกับ ผูกวัวให้เล็มหญ้านะคะกินเยอะแล้วนะคะตัดมาให้แล้วก็ ให้ออกมารับแสงแดดคอกจะได้แห้งนะคะคอกจะได้ไม่ชื้นไม่แฉะนะคะ จากที่ผูกเขาไว้เอ่อที่ปล่อยเขาไว้ในคอกทั้งคืนแล้วนะคะพบกันคลิปหน้านะคะไข่เป็ดอารมณ์ดีวันนี้ยี่สิบห้าฟองสวยๆจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ